สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับกับสูตรเลขล่างนะครับที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับก่อนที่จะรวบรวมสรุปนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีหลักสิบ สองสูตรเทียบชนนะครับชนกันที่ตัวเดียวแล้วก็หลักหน่วยสามสูตรเทียบชนก็ชนกันที่ตัวเดียวจับคู่ชุดก็ได้หนึ่งคู่ชุดนะครับ สองตัวล่างนะครับจะมาไม่มาก็ลองมาพิจารณาดูนะครับว่าชุดตัวเลขที่เราคิดคำนวณมามันจะตรงกับรางวัลที่ออกหรือไม่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ก็ของใครของมันนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน คำเตือนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิติ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนนะครับของหลักสิบนะครับสถิติ จากงวดที่ออกสองหกนะครับงวดแรกนี่ชนกันที่เลขสองตัวเดียวนะครับหลักสิบล่างนะครับ เลขสองเข้ามา ชนกันที่เลขห้านะครับตัวเดียวออกห้าศูนย์ ชนกันที่เลขหกนะครับตัวเดียวออกหกสาม ชนกันที่เลขสามนะครับตัวเดียว ออกสามหนึ่ง ชนกันที่เลขห้านะครับตัวเดียวออก ห้าแปด ชนกันที่หกกับเจ็ดนะครับของงวดที่ผ่านมากับรางวัลที่ออกเจ็ดเจ็ดนะครับ หลักสิบนะครับเลขเจ็ดเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตนะครับ เรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่ง งวดแรกหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกศูนย์บวกหนึ่งเป็นสิบสาม ได้เลขสามเพิ่มไปทีละสามแต้มทั้งหมดสี่ตัวนะครับสาม หก เก้า สองตัวที่เข้ามาคือเลขสอง เก้า สอง ห้า แปดนะครับเลขห้าเข้ามา เจ็ด ศูนย์ สาม หกเลขหกเข้ามา สาม หก เก้า สองเลขสาม สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับเลขห้าเข้ามา เจ็ด ศูนย์ สาม หกเลขเจ็ดเข้ามา อันนี้เป็นสถิติเป็นอดีตของสูตรนะครับ ปัจจุบันนะครับของงวดนี้แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกห้าเป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สาม สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมาในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเหมือนกันแล้วก็มาบวกด้วย หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่สอง เรามาดูสูตรที่สอง สูตรที่สองนะครับเป็นตัวเลขสามตัวสถิติจากงวดเดียวกันนะครับ งวดแรกสี่บวกเก้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเก้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ด ได้เลขหนึ่งลบหนึ่งนะครับตัวแรกเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง หนึ่งศูนย์สองรางวัลที่ออกสองหกนะครับเลขสองเข้ามา ห้าสี่หกนะครับเลขห้าเข้ามา ห้าสี่หกเลขหกเข้ามา สี่สามห้าเลขสามเข้ามา สี่สามห้า เลขห้าเข้ามา ของงวดที่ผ่านมาเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองเป็นสิบเจ็ดลบหนึ่งเหลือหก หกบวกสองได้แปด เลขเจ็ดเข้ามา อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตของสูตรปัจจุบันนะครับของงวดนี้ เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกหกเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งนะครับเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสอง ได้เลขสอง สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักหมื่นมาบวกด้วยหลักพันสองครั้ง แล้วก็มาบวกด้วยหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง เรามาดูสูตร เมื่อเอามาเทียบชนกันนะครับสองสูตรนี้ ตัวเดียวที่ชนนะครับก็คือเลขศูนย์ สองสูตรนะครับชนกันที่เลขศูนย์ สิบหกตุลาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ในตำแหน่งของหลักสิบล่างนะครับ เรามาดูสูตร หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย สถิติ เทียบชนจากงวดที่ออก สองหกนะครับ งวดแรกก็ชนกันอยู่สองตัวนะครับห้ากับหก สองหกนะครับเลขหกเข้ามา ชนกันเก้ากับศูนย์ ชนกันสองกับสาม ชนกันศูนย์กับหนึ่ง ชนที่เลขแปดตัวเดียว เจ็ดตัวเดียว งวดนี้ จะเป็นตัวไหนเรามาดูสูตรนะครับ สูตร ที่หนึ่ง สูตรนี้สถิติเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขห้าตัวนะครับสูตรนี้ ห้าบวกศูนย์บวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด เลขหนึ่งลบหนึ่งเหลือศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะครับหลักหน่วยล่างนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขหนึ่ง หกห้าเจ็ดแปดเก้าเลขหกเข้ามา เจ็ดหกแปดเก้าศูนย์เลขศูนย์ สามสองสี่ห้าหกเลขสาม ศูนย์เก้าหนึ่งสองสามเลขหนึ่ง เก้าแปดศูนย์หนึ่งสองเลขแปด สี่สามห้าหกเจ็ดนะครับเลขเจ็ด ของงวดนี้ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกเป็นยี่สิบเก้า ได้เลขเก้า ตัวแรกลบหนึ่งนะครับเหลือแปด แปดบวกสอง เป็นสิบ สิบบวกหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่นแล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สอง สูตรที่สอง สูตรนี้ เป็นตัวเลขห้าตัวเหมือนกันสถิติเข้ามาจากงวดที่ออกเก้าหนึ่ง คร่าวๆนะครับงวดแรกเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบได้เลขศูนย์ลบหนึ่งเหมือนกันนะครับลบหนึ่งเหลือเก้า เก้าลบหนึ่งอีกเหลือแปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง ออกเก้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งเข้ามา ห้าสี่สามหกเจ็ด เลขหกเข้ามา เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เลขศูนย์เข้ามา สามสองหนึ่งสี่ห้าเลขสามเข้ามา เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่ง เลขหนึ่งเข้ามา หกห้าสี่เจ็ดแปดเลขแปดเข้ามา เก้าแปดเจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับเลขเจ็ดเข้ามา ของงวดนี้เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกห้าเป็นยี่สิบเจ็ดได้เลขเจ็ด สูตรนี้ลบหนึ่งนะครับเหลือหก หกลบหนึ่งอีกนะครับเหลือห้า ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกหนึ่ง เป็นเก้า ทั้งหมดห้าตัวนะครับสูตรนี้ สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักสิบบนบวกกันสองครั้งแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยบนแล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับ เอามาดูสูตรที่สาม เทียบชนจากสูตรที่สามนะครับเข้ามาจากงวดที่ออกสองหก งวดแรกเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสาม เพิ่มไปทีละสามแต้ม สาม หก เก้า สอง ห้านะครับ เลขหกเข้ามา ศูนย์ สาม หก เก้า สองเลขศูนย์ ศูนย์ สาม หก เก้า สอง เลขสาม หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ สามเลขหนึ่ง หก เก้า สอง ห้า แปด เลขแปด เจ็ด ศูนย์ สาม หก เก้าเลขเจ็ด ของงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าอีกเป็นยี่สิบสองได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง สี่ สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับ ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักพันนะครับ ก็มาบวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง ถ้าเอาสามสูตรนะครับมาเทียบชนกันนะครับงวดนี้สูตรที่ห หนึ่ง เก้าแปดศูนย์หนึ่งสอง สูตรที่สอง เจ็ดหกห้าแปดเก้า แล้วก็สูตรที่สาม สองห้าแปดหนึ่งสี่ ตัวที่ชนนะครับ ตัวเดียวก็จะเป็นเลขแปดนะครับ เลขหนึ่งมีสองสูตรเลขสองก็มีสองสูตรเลขสามไม่มีเลขสี่มีหนึ่งนะครับเลขห้ามีสอง เลขหกมีหนึ่ง เลขเจ็ดมีหนึ่งเลขแปดนะครับมีครบสามสูตรเลขเก้ามีสองสูตรนะครับ เลขศูนย์มีหนึ่งนะครับก็ชนกันที่เลขแปดนะครับตัวเดียวนะครับหลักหน่วยนะครับ ถ้าเราลองมาจับคู่นะครับ หลัก หลักหน่วย สองสูตรชนกันที่ เลขแปด สิบหก ตุลาคมหกแปดนะครับ หลักสิบ ศูนย์ตัวเดียวหลักหน่วยเลขแปด จับคู่ก็ ศูนย์แปดนะครับคู่เดียวจะมาไม่มานะครับท่านผู้ชม ลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับก็ เป็นชุดสุดท้ายนะครับในงวดนี้ที่จะลงให้พิจารณาดูนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับชุดแรกนะครับที่เป็นชุดโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วที่เข้ามาก็จะชนกันที่คู่ศูนย์แปดนะครับ ชุดแรก หลักสิบศูนย์กับหนึ่งหลักหน่วยห้ากับแปดนะครับ ชุดนี้ชุดเดียวก็ ชนกันที่คู่ศูนย์แปดนะครับจะมาไม่มาก็ลองไปพิจารณาดูนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นเพียงแนวทางนะครับสูตรคิดคำนวณก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตเราก็ต้องลุ้นว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ ครับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ